โอเค ตอนนี้เราที่หนึ่งศูนย์สองจะมาจอดนครสวรรค์นะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยจะนครสวรรค์จะย้ายสถานีใหม่นะ
โปรดทราบที่นี่สถานี นครสวรรค์ ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please, welcome to Nakhon Sawan Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciate for choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
วันนี้ผู้โดยสารขึ้นขบวนรถหนาแน่นมากทุกคนดูเอา นี่แน่นไหม แน่นเต็มที่นั่งแล้วนะ ผู้โดยสารต้องย้ายที่นั่งไปนั่งฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่ามีเด็กคนหนึ่งเขานอนอยู่นะครับ ข้างในตรงนี้มีที่ว่างนะครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง
บาท น้ำ สิบบาทน้ำ น้ำเย็นผ้าเย็นกาแฟเย็นเป๊ปซี่เย็น
โอเคแล้วออกครับรถเร็วหนึ่งศูนย์สองสถานีต่อไปคือหนองโพนะครับ หนองโพมาตาคีช่องแคตันเสน
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีก
สถานีต่อไปครับ
หนึ่งนาทีจะได้เวลาขบวนรถเร็วเลขที่หนึ่งศูนย์สองต้นทางจากสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งจะออกจากสถานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางโปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยขอบคุณค่ะ Attention please, the rapid train number one oh two from Chiang Mai to Krung Thep Aphiwat will departing shortly. Passengers traveling on this train, please board immediately. Thank you.
โอ้บหลายเสือหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้ายังอยู่ที่แถวนครสวรรค์นะครับ สามารถเข้าไปถ่ายนะแต่มีคำเตือนนะอย่าขึ้นไปถ่ายนะเพราะว่าโต๊ะนี้ทางไม่ค่อยแข็งแรงนะครับนี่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 เห็นไหมทุกคนดู นี่ห้ามขึ้นนะ